Er det den bare krone, eller jeg vil ha sånn bare kanskje den her?
Ja, sånn eller toffis?
Vil du ha noe fra to, eller?
Eh, nei, jeg tror ikke det.
Nei.
Det blir bare litt klin.
<laughs> Du, jeg vil ha med sånne kopp, ja, sånn. Jeg vil ha sånn øh, sjokolade.
Sjokolade har jeg der oppe. Vanlig sjokolade.
Vanlig sjokolade, ja.
Ja, det du vil ha?
Mm.
En kule?
Ja. Det blir kald å spise is. Kan vi gå litt her, eller?
สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้นะคะ มาเจอบรรยากาศดีๆกันอีกแล้วนะคะ แล้วก็มานั่งทานไอติมกันริมทะเลสาบนะคะ เดี๋ยววันนี้เปิ้ลจะพาไปดูที่ที่หนึ่ง ซึ่งเป็นที่ที่น่าสนใจนะคะ ตรงนี้เนี่ยที่เปิ้ลนั่งเนี่ยจะเป็นสวนสาธารณะนะคะ อยู่ริมทะเลสาบ ซึ่งขอบอกว่าวันนี้ก็บรรยากาศดีเหมือนเดิมค่ะ อากาศดีมานั่งทานไอติมกันสองคนตายาย เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเปิ้ลจะพาไปที่ไหนกันในส่วนตรงนี้นะคะ ถ้าเราจะมองออกไปเนี่ย เราจะมองเห็นทะเลสาบ ซึ่งชื่อว่าเมียวซ่านะคะ เป็นทะเลสาบที่เดียวกับที่เปิ้ลมีบ้านพักตากอากาศนะคะ เป็นทะเลสาบเดียวกัน แล้วตรงนี้นะคะ เขาจะมีเป็นชายหาดที่เอาไว้ให้เล่นน้ำได้ในช่วงหน้าร้อนค่ะ ซึ่งขอบอกว่าเมืองนี้นะคะ ดีมาก ชอบนะคะ เมืองนี้ชื่อเมือง Hamar นะคะ ซึ่งก็เป็นเมืองเดียวกับที่เราได้ไปเที่ยวที่วิหารเก่าแก่นะคะ แล้วก็พิพิธภัณฑ์บ้านเก่า ก็คือเมืองเดียวกันค่ะ ในส่วนของสวนสาธารณะอันนี้นะคะ เป็นที่นิยมของคนในเมืองทั้งในเมืองนี้นะคะ แล้วก็ต่างเมือง แล้วก็เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวค่ะก็จะมีสถานที่นะคะ ให้พักผ่อนหย่อนใจนะคะ มาดูมานั่งเล่น แล้วก็มาเล่นน้ำกันที่นี่ได้ค่ะ บรรยากาศดีมาก
Hallo ป้าป้า
Hallo.
<laughs> Kom, kan du se?
สวัสดีจ้าทุกคน
<laughs> ทำอะไรคะ Hva gjør du her?
På tur.
På tur มาเที่ยว
Mm. มาเที่ยว
สนุกไหมคะ
สนุกนะสนุก
อ่า ดีมาก
อืมสวย
สวย ชอบไหมคะ
อืม
ชอบไหม
ชอบมากชอบมาก
ชอบมาก
อืม
อันนั้นอะไรนู่น อันนู้นอะไรคะ ว่าเด้อ
Stupetårn.
อืม Hva det?
Stupetårn.
Hvor mye koster det?
tretti millioner.
โอ้
และที่คุณป้าพูดถึงเมื่อกี้นะคะ ชื่อสุปโทนนะ อันนี้เลยแหละค่ะ ที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันมากเลยนะคะ ว่าตอนแรกเลยเนี่ยที่สร้างเนี่ยนะคะ งบประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านโครเนอร์ แต่พอสร้างเสร็จทั้งหมดรวมกันเกือบ สามสิบ ล้านโครเนอร์ค่ะ ซึ่งเป็นอะไรที่เป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันมากในเรื่องของการที่ประเมินค่าผิดโดยที่แบบเยอะมากหลายๆเท่ามากอะค่ะ แต่ก็ตอนหลังก็จบกันด้วยดีอะนะคะ ก็สรุปกันด้วยดี แล้วก็ปัจจุบันเนี้ยถามว่าตัวของเอ่อหอดำน้ำอะนะคะ หรือหอกระโดดน้ำอันเนี้ยเป็นที่นิยมกันมาก เพราะทุกคนอยากจะมาดู อยากจะมาดูว่า สามสิบ ล้านเนี่ยทำยังไง ปลูกยังไงถึงขนาดนี้ มันก็เลยกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปเลยอะค่ะ กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ทุกคนอยากจะมาดูตัวหอกระโดดน้ำอันเนี้ยนะคะว่ามันแพงได้ยังไง ซึ่งในส่วนของรายละเอียดของอัฒจันทร์หอกระโดดน้ำเนี่ยนะคะ คือเขาจะสร้างด้วยไม้ที่ทนน้ำค่ะ แล้วก็ตั้งอยู่บนท่าเรือคอนกรีตนะคะ ที่ลอยน้ำอยู่ ซึ่งก็จะมีบันไดเนี่ย เอ่อ ยื่นออกไปข้างหน้านะคะ แล้วก็ตัวหอคอยนี้นะคะ จะสร้างด้วยโลหะ แล้วก็มีความสูงเหนือผิวน้ำ ห้า เมตร มีหิ้งนะคะ ที่สำหรับไว้กระโดดเนี่ยจากเหนือ เหนือน้ำเนี่ยประมาณ สองจุดห้า เมตรนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็เป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ สำหรับคนที่มาเล่นน้ำในช่วงหน้าร้อนค่ะ แล้วปัจจุบันนี้นะคะ ในตัวเงินที่สูญเสียไปเนี่ย กลับกลายเป็นว่าผู้คนที่ อ่า กลับเข้ามาเที่ยวเนี่ยนะคะ สามารถจะสร้างรายได้ได้เยอะกว่าที่เสียไปอีกค่ะ ซึ่งก็เป็นเรื่องดีนะคะ พูดถึง และนี่ก็คือสวนสาธารณะที่สวยของเมือง Hamar นะคะ เป็นที่นิยมกันมากค่ะในช่วงหน้าร้อน วันนี้นะคะเปิ้ลก็พามาชมนะคะ สถานที่สวยๆอีกหนึ่งที่ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันพรุ่งนี้เปิ้ลจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็วันนี้เปิ้ลก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งให้กันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฮาเด